คำเตือนควรเชียร์ที่ราคาหนึ่งลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน สามจุดสองห้า น้ำเก้าสิบ ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก สี่สิบห้า นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก สี่สิบห้า นาทีกับผมเสือฮอตแห่งกลุ่ม สี่สิบห้า นาทีกับช่องลงเป็นยิงนะครับ นี้นะครับก็จะเป็นคลิปบทวิเคราะห์ฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรกของผมอีกเช่นเคย ท่านใดสนใจอยากเข้ากลุ่ม สี่สิบห้า นาทีนะครับเพื่อรับทัศนะฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรก เอาไว้ลงทุนก่อนใครแอดไลน์มาสอบถามพูดคุยกันได้ครับที่ไลน์แอด เอส สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาไปฟุตบอลเยอรมันนะครับลีกบาวาเรียคู่ระหว่างเอาบวกพบกับกอยเทอร์เฟียสเยาวชนนะก็ติดเวลาเที่ยงคืนนะก่อนจะไปวิเคราะห์ก็นำมาดูผลงานกลุ่มกันก่อนนะครับ ก็มาสรุปผลงานกลุ่ม สี่สิบห้า นาทีกันนะครับเมื่อคืน คู่ วี วี ไอ พี เบอร์หนึ่งนะวิลลิงยูไนเต็ดก็ยิงในครึ่งเวลาแรกนะครับแต่รู้สึกว่าจะยิงเร็วไปนะครับแต่คู่นี้ไม่ได้เปิดแพงมากน่าจะได้ราคาหนึ่งลูกก็น่าจะยกไป คู่เบอร์สองคู่ของเมเพนก็ต้องกราบขออภัยในคู่นี้นะครับยิงเพียงประตูเดียวเท่านั้นส่วนผลงานของทีมเสือท่านอื่นก็ถือว่ายังยอดเยี่ยมนะวินกันหลายท่านเลยทีเดียวรวมทั้งคู่ของผมด้วยนะผมไปฟุตบอลสวีเดน ดี สาม คู่ระหว่าง ไอ เอฟ เค คุมลาคู่นี้ก็ยิงตั้งแต่นาทีที่หกนะครับและที่สำคัญนะครับเว็บไม่ได้เปิดด้วยนะครับก็ถือว่าไม่ได้ทำการลงทุนไปนะครับท่านใดสนใจนะครับอยากเข้ากลุ่ม สี่สิบห้า นาทีรับทัศนะฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรกแบบนี้เอาไว้ลงทุนก่อนใครแอดไลน์มาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับที่ไลน์แอด เอส สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ได้เลยนะครับ หรือนะครับหากท่านไม่อยากเข้ากลุ่ม สี่สิบห้า นาทีนะครับ อ่าเราก็มีบริการแบบรายวันให้กับท่านนะครับอ่าบริการรูปแบบใหม่เลือกวันที่ท่านอยากรับได้เองหรือวันที่ท่านอยากลงทุนเท่านั้นเพียงราคา สิบห้า บาทต่อวันเท่านั้นนะครับสนใจสั่งซื้อแบบรายวันแอดไปที่นะครับไลน์แอด โอ วี อาร์ หนึ่งหกแปด ได้เลยนะครับสำหรับบริการแบบรายวัน สิบห้า บาทท่านจะได้อะไรบ้างท่านจะได้ตัว Double วี วี ไอ พี เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามนะครับซึ่งเบอร์หนึ่งน่ะจะเป็นคลิปบทวิเคราะห์จากแอดมินกลุ่ม สี่สิบห้า นาทีแล้วก็จะมีฟุตบอล ทีมเสืออีกสองท่านที่ผลงานดีที่สุดในกลุ่มนะครับเป็นคลิปบทวิเคราะห์เช่นเดียวกันนะครับเอาไว้ให้ท่านนะไว้ลงทุนถึงวันละห้าคู่เลยทีเดียวถือว่าคุ้มมากๆกับในราคาเพียงสิบห้าบาทเท่านั้นนะครับสนใจสั่งซื้อแบบรายวันนะครับแอดไลน์สอบถามพูดคุยได้ที่ไลน์แอด โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด ได้เลยนะครับและเร็วๆนี้จะมีบริการแบบเว็บไซต์ท่านสามารถเติมเงินเข้าเว็บไซต์ของท่านเองแล้วก็เปิดนะครับเพื่อรับทัศนะในแต่ละวันได้เลยถือว่าสะดวกสบายมากๆกับบริการรูปแบบใหม่นะแล้วพบกันเร็วๆนี้นะครับ ครับสำหรับ VIP ฟุตบอลสูงแรกเสือฮอตวันนี้จะพาทุกท่านไปฟุตบอลเยอรมันลีกบาวาเรีย คู่ระหว่างเอาบวกสองพบกับกอยเทอร์เฟียสเยาวชนนะเตะเวลาเที่ยงคืนนะครับคู่นี้จับมาด้วยเหตุผลทางด้านราคานะที่อยู่ในหน้าบอลต่อหนึ่งลูกนะครับแล้วก็สถิติการยิงประตูและเสียประตูนั้นใช้ได้นะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์เจาะลึกกันได้เลยครับ เริ่มกันที่ตารางคะแนนนะครับเจ้าบ้านเอาบวกนะ อยู่อันดับที่สิบสองของตารางแข่งเก้านัดชนะสามเสมอสองแพ้สี่ประตูได้เสียลบหนึ่งเก็บได้สิบเอ็ดคะแนนห่างจากพื้นที่เพย์ออฟ ขึ้นชั้นนะครับตกชั้นนะครับก็คืออยู่เพียงสองคะแนนเท่านั้นส่วนกอยเทอร์เฟียสนั้นอยู่ในพื้นที่ตกชั้นเลยทีเดียวนะรั้งอันดับที่สิบแปดของตารางนะครับแข่งสิบนัดชนะหนึ่งเสมอสี่แพ้ห้าประตูได้เสียนะครับลบสิบเอ็ดเก็บได้เจ็ดคะแนนเรียกว่าทั้งคู่นั้นอยู่โซนท้ายตารางนะครับแล้วก็ มีประตูได้เสียนั้นหนักไปทางติดลบนะครับ สำหรับฟอร์มนะการพบกันของทั้งสองทีมห้านัดหลังสุดเจ้าบ้านอัพเอาบวกนะครับชนะไปสอง เสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองนะมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกสามจากห้าเกม นะครับจบสูงเต็ม สองจุดห้าสอง จากห้าเกม และจบสองประตูขึ้นไปสี่จากห้าเกมถือว่านะครับ เมื่อเช็คฟอร์มจากตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะสูสีกันผลัดกันแพ้และชนะอย่างละสองนะครับนัดล่าสุดนะครับก็เป็นกอยเทอร์เฟียสเปิดบ้านพ่ายให้กับ เอฟ ซี เอาบวกมาศูนย์ประตูต่อสอง แข่งเมื่อวันที่สิบเดือนสิบ สองพันยี่สิบนะปีที่แล้วนะครับ ส่วนผลงานของเจ้าบ้านเอาบวกนะครับห้านัดหลังสุดที่ลงแข่งขันทุกรายการชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่ง มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกสามจากห้าเกม จบสูงเต็ม สองจุดห้า สี่จากห้าเกมแล้วก็จบสองประตูขึ้นไปสี่จากห้าเกมนะครับ เกมรุกนั้นถือว่า ใช้ได้นะครับเพราะยิงมาแล้วสี่จากห้าเกมแล้วก็เกมรับนั้นก็ถือว่าเสียง่ายเช่นเดียวกันเสียมาแล้วสี่จากห้าเกมนัดล่าสุดนะครับบุกไปชนะนะ ที เอส ฟาวเรน แอมเรสมาสี่ประตูต่อศูนย์นะครับสี่ประตูต่อสอง ส่วนผลงานของเอาบวกนะครับในการเล่นเป็นเจ้าบ้านห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่ง มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกสามจากห้าเกม จบ สูงเต็ม สองจุดห้า สี่จากห้าเกมนะครับก็เกมรุกในบ้านเนี่ย ยิงมาสามจากห้าเกมส่วนเกมรับที่เล่นในบ้านเสียสี่จากห้าเกมนะครับ นัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านเสมอกับ ที เอส วี บุตวัตไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับก็ ฟอร์มถือว่ากลางๆนะครับเวลาเล่นในบ้านเนี่ยนะของ ฟอร์มของเอาบวกสองนะครับ ไม่ได้ ถึงกับดีมากแต่ก็ไม่ได้ถึงกับแย่มากนะพอมียิงได้แล้วก็เสียประตูนะครับ ส่วนฟอร์มของกอยเทอร์เฟียสนะครับทีมเยือนห้านัดหลังสุดทุกรายการชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกสี่จากห้าเกมจบสูงเต็ม สองจุดห้า นะครับสามจากห้าเกมและจบสองประตูขึ้นไปห้าจากห้าเกมเลยทีเดียวนะครับ ก็ ฟอร์มของกอยเทอร์เฟียสถือว่า กลางๆนะในห้านัดหลังสุดเนี่ย แต่เกมรุกนะครับก็ยิงได้ถึงสี่จากห้าเกม นะครับส่วนเกมรับนั้นถือว่ารั่วนะครับเสียมาแล้วห้าจากห้าเกมติดต่อกันเลยทีเดียวนะ ส่วนนะครับผลงานของกอยเทอร์เฟียสในการเล่นเป็นทีมเยือนนะฮะก็ แข่งห้านัดนะครับชนะไปหนึ่ง เสมอสองแพ้สองมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกห้าจากห้าเกม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จบสูงเต็ม สองจุดห้า สามจากห้าเกมและจบสองประตูขึ้นไปห้าจากห้าเกม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเกมรุกของกอยเทอร์เฟียสเนี่ยเมื่อเล่นเป็นทีมเยือนนั้นยิงได้ถึงสามนัดนะครับก็นัดล่าสุดบุกไปชนะนะครับ แบบพลิกล็อกเลยนะบุกไปชนะแวคเกอร์บวกเข้าเส้นมา สี่หนึ่ง นะครับ ส่วนเกมรับนั้นก็ค่อนข้างมีปัญหานะครับเวลาออกไปเยือนเนี่ยเพราะว่าเสียประตูมาแล้วห้านัดติดต่อกันนะครับถือว่าเป็นปัญหาเลยทีเดียวสำหรับเกมรับของกอยเทอร์เฟียสเมื่อออกเยือน เมื่อเช็คจากฟอร์มที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าให้เจ้าบ้านอย่างเอาบวกนั้นเป็นต่ออยู่นิดๆนะครับบวกกับได้เล่นในบ้านด้วยนะครับซึ่งในเรื่องของราคาวันนี้นะเปิดมาให้เอาบวกเจ้าบ้านเนี่ยต่อที่หนึ่งลูกจ่ายน้ำให้กับเจ้าบ้าน ศูนย์จุดแปดหนึ่ง แล้วก็จ่ายน้ำให้กับกอยเทอร์เฟียสเนี่ย หนึ่งจุดศูนย์สาม ส่วนราคาสูงต่ำนั้นเปิดมาที่สามลูกนะครับ จ่ายน้ำฝั่งสูง ศูนย์จุดเจ็ดแปด และจ่าย ฝั่งต่ำ หนึ่งจุดศูนย์เก้า ส่วนราคาภูนะครับก็ได้บอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะจ่าย หนึ่งจุดสี่เก้า ถ้าทีมเยือนชนะจ่ายถึง สี่จุดหกศูนย์ และถ้าเสมอกันจ่าย สี่จุดสองห้า ก็ต้องบอกว่านะภู หนึ่งจุดสี่เก้า กับราคาบอลต่อหนึ่งลูกนั้นอยู่ในหน้าบอลต่อที่จะสามารถชนะราคาไปได้นะครับแต่นะเมื่อเช็คฟอร์มสักครู่แล้วผมมองว่ากอยเทอร์เฟียสนั้นก็เป็นทีมที่แลกสนุกใช้ได้นะครับเกมรับนั้นค่อนข้างรั่วอยู่แล้วล่ะการันตีการเสียประตูทุกนัดนะครับก็อยู่ที่เกมบุกเอาบวกว่าจะทำได้มากได้น้อยขนาดไหนแต่ผมมองว่าเอาบวกบุกเข้าใส่แน่นะครับแต่กอยเทอร์เฟียสคงไม่ยอมนะด้วยราคาอย่างนี้ผมฟันธงทัศนะนะครับ ผมให้ เอาบวกนะครับ เปิดบ้านนะครับ นะเบียดชนะไปด้วยสองเอ่อด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับนะจะมีประตูจากทั้งสองฝั่งนะเพราะว่าเอาบวกเองก็มีเกมรับที่รั่วใช้ได้อยู่นะครับแต่วันนี้เล่นในบ้านยังไงต้องมีแรงฮึดแน่นอนนะครับนะ ก็ไปลุ้นประตูจากทั้งสองฝั่งกันครับ ผมให้เอาบวกเบียดชนะด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะ วี ไอ พี สูงแรกเสือฮอตวันนี้ ไปฟุตบอลเยอรมันลีกบาวาเรียนะครับ อ่าเตะเวลาเที่ยงคืนนะครับ คู่ระหว่างเอาบวกสองพบกับกอยเทอร์เฟียสเยาวชนนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ รอราคาในการเข้าทำที่ครึ่งแรกหนึ่งลูกหรือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ลงมา ถ้าครึ่งแรกไม่มาก็ให้ตามย้ำครึ่งหลังทันที จากกันในวันนี้ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีอีกเช่นเคย สวัสดีครับ